เฮ้ยมุมนี้ตั้งดี ฮัลโหล แสงแย่มาก ทุกคนคะ ตอนนี้หนูอยู่ แบบว่า แบบไม่มี iPad หนูก็อยากได้ iPad เหมือนกัน เข้าสู่ช่วง Fame Unbox ค่ะ ซื้ออะไรมา อ๋อเก่ง <laughs> ทุกคนเข้ามายัง มีคำถามที่ยังสงสัย เดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อน 안녕하세요 คิดถึงได้ไหม คิดถึงได้ วันนี้แต่งตัวน่ารักเลยค่ะ วันนี้ไปเจอพี่แพนด้ามา โคตรคิดถึงพี่แพนด้าเลย <laughs> เรื่องเพลงปะ ก่อนเรื่องเพลงมีอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> โอเค เท่านี้แหละ That's it คือหนูมีคำถามค่ะทุกคน ทุกคนต้องตั้งใจฟังนะคะ ว่า <laughs> แป๊บหนึ่งขอทำใจก่อน คือหนูว่าคิดอยู่ว่า หนูควรเอายังไงกับเส้นทางในอนาคตดี หนูควรที่จะ ลงงาน General Election ในครั้งนี้ดีไหม ประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้มีอยู่2ทางให้เลือก ถ้าหนูลง General Election ในครั้งนี้ ก็ หนูก็อยากที่จะไปถึงอันดับที่7ค่ะ ใช่ โดยที่ นั่นแหละ หนูก็ต้องการทุกคนช่วยสนับสนุนหนู ให้หนูไปถึง แบบอันดับที่เราต้องการ แล้วก็ อีกเส้นทางหนึ่งก็คือ ถ้าไม่ลง ทุกคนก็คงไม่ค่อยเห็นหนูในเส้นทางของ BNK แบบว่าแบบ มันอาจจะเห็นน้อยลง เพราะว่ามันเป็นช่วงโปรโมทของ General Election ใช่ไหม ถ้าหนูไม่ลง แปลว่าหนูก็จะเฟดออกจาก BNK ไปเลย แต่ก็จะยังอยู่ใน part ของ QUADLips ประมาณนั้น ใช่ นี่ก็คือ2 choice ที่หนูคิดในตอนนี้ค่ะ <laughs> หนูก็เลยคิดไม่ออกว่า เอาไงดี ทุกคนคะหนูไม่ได้จะมาประกาศจบการศึกษาหรอก เพราะว่าหนูจะยังไม่อยากออกจาก BNK หนูบอกตรงนี้เลยนะคะ ใช่ ซึ่งหนูอ่ะ มันเป็นความกลัวลึกๆของหนูว่าแบบหนูลงดีไหม ถ้าหนูลง หนูก็อยากจะขอแรงสนับสนุนจากทุกคนว่าเรา สู้ไปด้วยกันในศึกครั้งนี้ ก็เป็นครั้งสุดท้ายจริงๆนั่นแหละ หรืออีกทางหนึ่งก็คือ หนูยังจะ แบบไม่อยู่แบบเขาไม่ได้เรียกว่าไม่อยู่แต่แค่แบบว่าไม่ได้แบบจอย กับ BNK เยอะขนาดนั้น หนูก็เลยอยากมาถามคนที่หนูรักที่สุดว่าคิดยังไงคะ กับเรื่องนี้ เพราะหนูก็ นั่นแหละ หนูก็กลัวทุกคนเครียดแต่มันก็ต้องเครียดอยู่แล้วในรอบนี้ แล้วแต่จะลงไม่ลง ไปทุ่มเททางคอลิปเบอร์ ถ้าไม่ลงก็ไปทุ่มเททางคอลิปหรอ ใช่ค่ะ แล้วก็ ถ้าไม่ลงหนูก็ อยากที่จะหากิจกรรมอื่นเพื่อมาพัฒนาตัวเองค่ะ คือหนูอยากอนาคตนี้หนูยังอยากที่จะอยู่ในวงการต่อหนูอยากทำตามฝันที่หนูอยากทำอะไรเงี้ย หนูก็จะไปโรงเรียน เสริมบุคลิกภาพ เสริมแบบทุกๆอย่างเลย ใช่ I will support โอ้ย thank you ค่ะ กลัวใช่ไหม ใช่แล้ว ส่วนตัวไม่ว่าทางไหนมันก็ดีสำหรับเธอเสมอ เชื่อแบบนี้ ว้าว <laughs> คือมันน่ากลัว คือมันน่ากลัวตรงที่มันคงเสี่ยงกับ mental ของหนู ด้วย แล้วก็กับเป็นแบบว่าความรู้สึกของหนู แล้วก็ความรู้สึกของทุกคน ด้วย ไม่รู้อ่ะ มันคือโค้งสุดท้าย แบบ ของ GE ในครั้งนี้ ใช่ พี่อยากเห็นหนูเป็นนักพากย์จริงๆ <laughs> พี่คะหนูพูดควบกล้ำไม่ชัดค่ะ ไม่ใช่ทางนี้แน่นอน แต่ว่านั่นแหละ คิดไม่ออกเลยอะ <laughs> ใช่ แต่ถ้าส่งไปไม่ถึงอันดับ7จริงๆ หนูจะเสียใจมากไหมคะ ถ้าส่งไปไม่ถึงอันดับ7จริงๆหนูจะเสียใจมากไหม ถ้าไม่ถึงอันดับ7หนูไม่เสียใจ แต่ถ้าพูดตรงๆเลยถ้ามันต่ำกว่า อันดับที่เคยได้จะเสียใจ <laughs> ใช่ ประมาณนั้นค่ะ โอ๊ย หนูไม่เคยพูดอะไร แบบนี้มาก่อน แต่รู้สึกว่ามีสติมากขึ้น ว้าว <laughs> ทำตัวไม่ถูกเลย ปรึกษาพ่อแม่มาแล้ว พ่อแม่ไม่รู้จักค่ะ GE คืออะไร หนูอยู่มา5 ปี พ่อยังไม่รู้จักเลย <laughs> ใช่ Two more days โอ้ อย่าไปกลัวเลยครับ ลุยกันสักตั้ง พี่พร้อมลุยกับหนูปะล่ะ <laughs> อยากให้ลงนะ เพราะว่าเป็นประสบการณ์ โอ้ พูดก็พูดสิ่ง ที่คิดบ้าง ก็นี่แหละคือสิ่งที่คิด สิ่งที่หนูคิด หนูรู้สึกว่าหนู ไม่ใช่คนที่มีอำนาจขนาดนั้น หรือว่าเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ หนูไม่ใช่คนที่มีชื่อเสียงขนาดนั้นที่จะอยู่ได้ด้วยตนเองในตอนนี้ ถ้าพูดตรงๆเลย หนูก็เลยคิดว่ามันก็คงจะดีถ้าหนูลง แต่ว่ามันก็คงจะน่ากลัวมาก ถ้า เขาเรียกว่าอะไร ถ้ามัน ไม่ได้ในจุดที่หนูแบบพอใจอะไรเงี้ย จริงๆจุดที่หนูพอใจไม่ต้องแตะอันดับ7ก็ได้ แต่ ขอแค่ ไม่ต่ำกว่าอันที่แล้ว รอบที่แล้ว หนูขอแค่นั้น ใช่ เฮ้ยเงา <laughs> นี่อันนี้คือในแบบถ้าลงนะ แล้วหนูไปปรึกษาทางรุ่นพี่ แล้วก็ทางเพื่อนๆที่อยู่นอกวงการมา สองความคิดเห็นเลย ก็เลยแบบคิดมากว่าเอาทางไหนดี เอาตามที่รู้สึก อีกนิดนึงหนูจะไปดูดวงแล้วค่ะพี่ <laughs> แน่นอนว่ามันกดดันตำแหน่งที่ลงไปไม่ถึง ก็ใช่ เฮ้อ กลัว mental เธออะ <laughs> หนู สำรวจตัวเองได้ว่าหนูคงไม่น่า deep down ขนาดนั้น แต่อาจจะ fail แป๊บเดียว แบบแป๊บเดียวจริงๆ จริงๆเพื่อนๆในวงก็เชียร์ให้ลงเยอะนะ แต่หนู ถ้าจะมีคนดูอยู่ในตอนนี้ แชมพู Hello ถ้าหนูลงแล้วอะ โอ้มันขัดแย้งกันที่พูดมาก่อนหน้านี้ไหม นั่นดิ แต่ว่าในใจลึกๆคือถ้าลงแล้วไม่อยากปล่อยจอย ก็จะไปให้สุดถ้าลง โยนหัวก้อยเลย <laughs> เอาจริงก็ทุกคนก็ลองดูค่ะ ก่อน 15 นี้ ไม่รู้เหมือนกัน คือวันทูช็อตหนูบอกแฟนคลับ หนูบูบี้ไปบางส่วนว่า หนูไม่ลง GE แน่นอน ถูกไหม แต่พอมาตอนเนี้ย มันมีหลายๆอย่างเข้ามา มันก็เลยคิดว่าลงดีไหมนะ เราควรลงกิจกรรมนี้ดีไหมอะไร Oh my god <laughs> ใช่ <laughs> ลองเธอค่ะยังไงก็ต้อง ดีกว่าเดิม ว้าว แล้วลองถามแชมพูดูอย่างถามแล้วค่ะ น้องก็ บอกว่า มาสิ มาสิ อะไรอย่างงี้ ส่งกำลังใจให้นะคะ <laughs> แต่ละคนเต็มที่ บอกที่บ้านช่วยโหวตเลย <laughs> คือที่บ้านอะบอกว่า BNK อะเรามาทำงานหาเงินใช่ไหม แล้วทำไม แล้ว ทำไม แม่ต้องจ่ายเงินให้หนูด้วย แล้วเฟรมแบบ ฉันเป็นลูกเธอ เธอต้องจ่ายเงินให้ฉัน <laughs> อันนี้คือคุยแบบว่า ไม่ใช่จีรอบที่แล้วนะ ตอนจบรอบที่แล้วอะไรเงี้ย หนูบอกแม่ แม่ถาม พอหนูบอกว่าถ้ารอบต่อไปมีจะโหวตให้ฉันไหม แม่บอกว่า ไม่ <laughs> แล้วหนูก็แบบว่า เงินฉันไปอยู่กี่หมดแล้ว ทุกคนแบตหนูเหลือ2 แป๊บหนึ่ง อยู่ไหน แบตเหลือ 2% ค่ะ อุ๊ย เอามาด้วย ดีใจอ่ะ เฮ้ย แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ <laughs> มาแล้ว ใช่ เออชอบ อืม คนคะขอไลฟ์มุมนี้ไปก่อนนะคะ เพราะว่า ไฟเสียค่ะ อืม นั่นแหละประมาณนั้น ใช่ คุณแม่พูดถูกแล้ว <laughs> เฮ้ย เราควรยืนด้วยค่ะของเรา <laughs> น่ากลัวจัง ก็นะ หนูก็20แล้ว หนู ไม่รู้เหมือนกันว่าอนาคตจะเป็นยังไง ชีวิตเราคือการก้าวต่อไป อ๋อ จริงๆ หนูมาไลฟ์ครั้งนี้อะหนูรู้อยู่แล้วแหละว่า บูบี้น่าจะตอบกับหนูว่าแบบ ตามใจเธอเลย ใช่ไหม หนูก็คิดอยู่ ซึ่ง ไม่รู้อะมันคือสองใจอะตอนเนี้ยอ๋อ แล้วในใจจริงๆอยากลงไหม หรือมีอะไรอยากจะทำ กว่านี้หรือเปล่า ในใจจริงๆอยากลงไหมหรอ <laughs> โอ้โห ที่หนูอยากลง เพราะว่าหนูไม่อยากให้ บูบี้ อุ้ย พูดแล้วมันเศร้า คือที่อยากลงเพราะว่าไม่อยากให้ทุกคนคิดว่าหนูหายไป ใช่แค่นั้นแหละ ง่าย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  พี่เฟนี่ คุยกับพี่เฟนี่มาแล้ว พี่เฟนี่บอกว่า แบบแล้วแต่ <laughs> แต่ก็เขาก็แบบ save ใจหนูไว้ก่อนอะไรอย่างนั้น ใช่ โอ้ยเจ้า <laughs> <laughs> จริงๆเพิ่งเจอน้องเมื่อกี้ด้วย แฟนมาไม่ร้องนะครับ <laughs> แกแรงมากแป๊บนึงนะ ฮึบฮึบฮึบ ใครร้องไม่มี ใช่ ในแฟนเขามองเห็นเฟรมเสมอ ดีใจนะฮะ คือหนูคิดว่า ทุกคนน่าจะชอบหนูในแบบที่หนูเป็น BNK มากกว่า หนูก็เลยคิดว่าโอ้หรือเรายังไม่พร้อมที่จะออกมายืนอยู่ด้วยตัวเองอะไรอย่างงี้ ทุกคนอย่าเพิ่งตีความประโยคนี้ผิดนะคะ ไม่ได้บอกว่าจะประกาศแก๊สแต่ว่า หมายถึงว่า แบบ หนูก็ยังอยากที่จะ perform เป็น BNK อยู่แล้วก็ ทุกคนน่าจะคิดถึงหนูในมุมที่หนูเป็น BNK อะแต่แบบว่าเต้นเพลง BNK แล้วก็ ได้ทำกิจกรรมกับเพื่อนๆใช่ไหม แต่เฟรมในบทบาทคนเล็บก็ทำได้ดีมากๆเลยนะอุ้ยขอบคุณฮะ ควาลิปอะก็ยังมีไปต่อเรื่อยๆค่ะ จริงๆ ฮ่า ประมาณนั้นยังไงก็ตามใจเฟรมนะเอาที่คิดไว้ ว้า ใครออกแบบท่าคนลิปโอ้ <laughs> โหญี่ปุ่นค่ะ ไม่ว่าเฟรม ในรูปแบบไหนก็ ขอบคุณนะฮะ อ๋อ ไม่รู้เลย แค่กลัวเราเจอน้อยกันกว่าเดิมแต่ว่าตอนนี้ก็เหมือนจะน้อยอยู่แล้ว มันจะน้อยกว่าเดิมเหรอ ไม่นะ ไปดูหมอ <laughs> หนูไปดูหมอก่อน มองในอนาคต แบบไกลๆอะไรเงี้ยอันนี้มันดีกว่า โอเค งั้น เดี๋ยวหนู ไปชั่งน้ำหนักมาก่อนแล้วก็ ว่าจะเป็นยังไง <laughs> ก็นั่นแหละค่ะมีสองทาง ถ้ากลัวไม่เจอกันเฟรมอย่าลืมว่าเฟรมมี Twintelle กับ Rumor นะอ๋อก็จริง <laughs> เออจริงด้วยยังมี Twintelle กับ Rumor ซึ่งมันเป็นเพลงที่เฟรมชอบมากเพลง ไอเนี้ย เพราะว่าตอนเห็นพี่แพมเต้นหนูแบบพี่แพมเต้นเพลงอะไรหนูชอบเพลงนี้ <laughs> ดีใจค่ะ ครั้งสุดท้ายแล้ว โอเค เดี๋ยวหนูขอไปวัดไปชั่งน้ำหนักก่อนว่าอันไหนมันคุ้มค่าหรือว่า อันไหนมันคุ้มค่ากับ หนูที่สุด สิ่งที่หนูจะต้องแลกงงไหม <laughs> เออ งานนี้มันเป็นงานที่เล่นกับใจจริงๆอ่ะ แต่หนูว่า หนูสำรวจตัวเองละ ถ้าหนูจะเป็น metal break dance จริงๆอะ <laughs> ทุกคนไม่ต้องกลัวว่าหนูจะ ไปถึง stage ไหนหนูรู้สึกว่าสังคมรอบข้างหนูดูโอเคดูดี แต่แค่หนูคงต้องไปคลุกคลิกกับตรงนั้นเยอะหน่อย <laughs> ฮ่าเอาที่เฟรมสบายใจ <laughs> ลองดูค่ะ ถ้าหนูลงจริงๆนะเพลงที่มีใน list หนูเลยแน่ๆก็คือ อะไรนะชื่ออะไรเซนเซนะ ไม่ใช่ teacher teacher อะ ฮิซิสึ เซนเซเหรอ เพลงนั้นแหละ <laughs> หนูว่าเพลงนั้นเป็นเพลงที่บอกเล่าเรื่องราวหนูได้ดีที่สุดแล้ว เพราะว่าเนื้อเพลงมันบอกว่าแบบ ที่มาอยู่ตรงนี้มันไม่ได้เป็นเพราะว่าโชคชะตาแต่ว่าแบบมันฟ้ามันกำหนดมาแล้วอะไรเงี้ย ฮิซิสึเซนเซ ใช่ เพลงนั้นแล้วก็เป็นเพลงที่ไอซ์วอนใช่ไหมเต้นคู่กับ AKB แล้วก็ 46 ใช่ป่ะพูดถูกไหมใช่ หนูก็เลยรู้สึกว่า มันก็คงจะดีถ้าเราได้เพลงนั้นมาแล้วก็เป็นเพลงที่ หนูชอบ I 46 48 <laughs> เฉียบคม จริงๆพี่เฟนี่ให้หนูให้พี่เฟนี่เลือกด้วยนะ พี่เฟนนี่เลือกเพลงนี้ค่ะ พี่เฟนนี่เลือกเพลงของฮิโตมิ ดากาดาอะไรอะ ดาเคดาเคอะไรวะของฮิโตมิอะ เท่ๆแนวฮิปฮอป มีเพลงนั้นด้วยแล้วก็อีกเพลงหนึ่ง ก็คือเพลงของฮิโตมิเหมือนกันฮิโตมิซัง อยากได้ Flying High ค่ะคือหนูก็อยากได้แต่ว่ามันเป็นของ JKT ไม่ได้ <laughs> ว้าวถ้าหนูได้นะหนูขอท่อนแรปพี่เฟนี่เลยหนูชอบ แบบมันแบบ โคตรเท่ ถ้าได้มานี่คงแบบดี โมโต โมโตคาเร เดสหรอ แดนแดนใช่น่าจะใช่นะดาเค ดากาดา something ประมาณนั้นมันคงแบบเป็นความ ไม่มีนาโกะเหรอ <laughs> ดูเลิฟมี่ออกไปแล้วค่ะ <laughs> ไม่ได้ นั่นแหละ มานี่ในนี้ก็คงเป็นสีสันแล้วก็ความสนุกอีกอย่างหนึ่งถ้าได้ถ้าลงจี ในตอนนี้ แบบปัจจุบัน right now นายอน นายอนเลยอ่ะ พี่เพิ่งเข้ามาเรื่องราวมันเป็นยังไงครับทุกคน <laughs> พี่การ <laughs> โอ้ยมีแอป IM ด้วยทันสมัยสุดๆ <laughs> พี่การ หนูลง GE ดีไหมคะ สรุปเรื่องให้คือหนูมาถามว่าหนูจะลง GE ดีไหม ประมาณนั้น ถ้าหนูลงหนูก็ยังจะร่วมกิจกรรม BNK อยู่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะโปรโมทเพลง จนโบสจนโปรโมทเพลงประมาณนั้นแต่ถ้าหนูไม่เลือกหนูก็จะ อยู่กับควาลีฟเป็นหลัก ประมาณนั้นค่ะแต่ก็คงอาจจะเห็นอยู่ใน BNK น้อยลง นิดนึง <laughs> ใช่ โหพวกเธอวิดไวไปกันมา นั่นแหละ ลงเลยทำ มันใจลุยเลย <laughs> สู้สู้สู้ <laughs> ได้เดี๋ยวหนูต้องกลับไป คิดไต่ตรอง มาอีกที <laughs> เฮ้ย ก็ อยากรู้ว่า บูบี้พร้อมแค่ไหนกับ งาน GE ครั้งนี้ หนูอยากรู้แค่นี้แหละ แล้วเดี๋ยวคืนนี้หนูจะไปนอนคิด นั่งคิด กลิ้งคิด วิดพื้นคิดแล้วว่าเราควรตัดสินใจยังไงกับในอนาคตครั้งนี้ ทุกคนพร้อมไหมคะ ถ้าหนูจะลอง ยัง ใช่ Fame BNK ครั้งสุดท้ายแล้ว นี่ที่25ก็ยังดี อิ ก็จะทำที่สุดเท่าทำได้ สู้ หยุดวิดพื้น <laughs> คือหนูก็ควรหยุดจริงๆแหละ อ้าย เออทีนี้ไม่ชิดอัพอ้าย Movies are โอ้ย ขอบคุณนะฮะ <laughs> โอเค พร้อมหยอดกระปุก ว้าว ได้ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูขอไป พร้อมก็ได้ <laughs> เกลียดอะ พร้อมก็ได้ เอาความจริงอะไรไหม QUADLips มีเพลง เฮ้ย อีกหลายเพลงอยากจะปล่อย นั่นแหละ มีประมาณนั้นที่อยากจะบอก ไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบไหม ถ้าทุกคนชอบเพลงแนวลิปสติกก็ยังจะมีเพลงแนวนั้นอีก <laughs> พี่ฟิวนั้น ตามใจเธอเลย โอเคได้เลย <laughs> โกลเด้นมาเลยเหรอ <laughs> ก็ลองดู ไม่คิดมากเลยนะ แต่ท่าทางแบบว่า โอเค ได้ โอเคค่ะทุกคน หลัง คืนนี้เราจะอยู่กันเท่านี้แหละ ขอบคุณสำหรับโกลเด้นนะคะ ยัง <laughs> โอเค บ๊ายบาย ไว้เรามาคุยกันอีก หลังจากวันที่15เวลา 5:59 ก็มารอดูกันว่า <laughs> มันจะเขียนว่าอะไร หรือมันจะยังไงต่อในอนาคตก็ลองดูค่ะ <laughs> หนูเพิ่งเห็นว่าใบมันอยู่ตรงนี้เลย <laughs> นั่นแหละ โอเค บ๊ายบาย งั้นเดี๋ยวหนูไปดูดวงก่อนนะ ว่ามันเราควรเลือกทางไหนดี ขอไปเปิดไพ่กัน ไว้เจอกันนะคะ จะมีงานแล้วๆนี่แหละ ไว้เจอกัน บ๊ายบาย แต่ถ้าลงฮิชิเซนเซมาแน่นอนชอบมาก <laughs> บ๊ายบายค่ะ ยังไง